สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat1 มีนา 55 นะครับ โจทย์ให้ S เป็นเซตของพหุนาม fx เท่ากับ ax กำลัง3บวก bx กำลัง2บวก cx บวก d โดยที่ a b c d เป็นสมาชิกในเซต 0 1 2 ไปเรื่อยๆ ซึ่งมีคุณสมบัติสอดคล้องกับ 2a บวก b บวก c บวก d เท่ากับ 4 จำนวนสมาชิกของเซต S เท่ากับเท่าใด โอเค ข้อนี้เขาถามหาจำนวนสมาชิกของเซต S นะครับ แล้ว S เป็นเซตของพหุนามตัวนี้ แปลว่า S เป็นเซตของฟังก์ชันตัวที่ 1 ฟังก์ชันตัวที่ 2 ฟังก์ชันตัวที่ 3 ไปเรื่อยๆ ตามเงื่อนไขพวกนี้ โดยที่ a b c d ตัวนี้เราเป็นตัวกำหนดทำให้มันเป็นฟังก์ชันที่แตกต่างกัน เราบอกว่าสมมุติตัวนี้คือโจทย์บอกมาว่ามันมีเงื่อนไขเป็น 2a บวก b บวก c บวก d เท่ากับ 4 การที่เราไปนึกตัวเลขมาสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับ เราบอกว่าตัว a เนี่ยมันมีสัมประสิทธิ์ที่คูณ 2 อยู่ แต่ตัว b ตัว c ตัว d เนี่ยมันไม่มีตัวเลขไม่มีสัมประสิทธิ์เลย ก็คือสัมประสิทธิ์เป็น 1 เท่าๆกัน แปลว่าในกลุ่มตัวนี้สมมติถ้าพี่แบงค์คิดมาเนี่ย มันสามารถเอากลุ่มของข้อมูลตัวนี้สลับที่ไปมาเป็น 3 2 1 เป็น 1 2 3 เป็น 2 1 3 หรืออะไรเงี้ย ผลบวกของมันเนี่ยก็ยังคงทำให้ไม่เปลี่ยนแปลงในชุด B C D ดังนั้นพี่แบงค์กำลังจะคิดแค่ชุดของตัวเลขแล้วเดี๋ยวใช้เรื่องของการเรียงลำดับนะครับ หมายความว่าอะไร เช่นพี่แบงค์บอกว่าตอนนี้ถ้าให้ a เป็น0แบงค์บอกว่าถ้า a เป็น 0 ปรากฏว่า b บวก c บวก d ได้ 4 แปลว่า b บวก c บวก d เนี่ยมีค่าเท่ากับ 4 อยู่ การที่ตัวเลข 3 ตัวนี้บวกกันแล้วได้ 4 เนี่ย พี่แบงค์บอกว่าโอเค มี 0 0 4 ถามว่าพี่แบงค์ถ้าพี่แบงค์ขี้เกียจไล่อ่ะ จริงๆ ตรงนี้ถ้าจะไปไล่มันก็ต้องเป็น 4 0 0 0 4 0 หรืออะไรเงี้ย ก็ต้องไล่มา แต่พี่แบงค์คิดแค่เฉพาะชุดตัวเลข แล้วเดี๋ยวใช้เรื่องของการเรียงลำดับ ซึ่งการเรียงลำดับตัวนี้เนี่ยมีเลข 0 ที่มันซ้ำกันอยู่ เราบอกว่าสูตรของเรื่องการเรียงลำดับของซ้ำคือ n fact ส่วนด้วยจำนวนของซ้ำถูกไหมครับ r1 fact r2 fact ไปเรื่อยๆ ดังนั้นในที่นี้เนี่ยถ้าพี่แบงค์บอกว่าใช้ 004 มันมีของอยู่ 3 ชิ้น แต่มีเลข 0 ซ้ำกันอยู่ 2 ตัว ก็แปลว่าเกิดได้ 3 วิธีถูกไหมครับ ถามว่าตอนนี้ 004 แล้วนอกจาก 004 มีเคสอื่นอีกไหม เราบอกว่าถ้าหากเป็น 0 1 3 คือพี่แบงค์ยึด 0 เป็นหลักก่อนนะครับ ไล่ตัวนี้เอา ตัวนี้ไม่มีตัวซ้ำเลย ก็เลยได้3 fact นึกออกยังครับทำไมพี่แบงค์ถึงจะต้องไปคิดเรื่องของการเรียงลำดับ เพราะไม่งั้นเมื่อกี้พี่แบงค์ต้องเรียบเรียงตัวนี้ 0 1 3 0 3 1 3 1 0 หรืออะไรเงี้ย เรียงกันมั่วซั่วนะครับ เราก็เลยใช้เรื่องของการเรียงลำดับเข้าช่วย ถัดมาถ้ายังมี0อยู่ ก็คือ 0 2 2 ได้ไหมครับ ถ้าเป็น 0 2 2 ก็แปลว่าตอนนี้มี 2 ซ้ำกัน 2 ตัว ก็เลยกลายเป็น3 fac หารด้วย2 fac ซึ่ง3 fac ส่วนด้วย2 fac ก็คือได้ 3 มีอีกไหมครับ การตอนนี้มันมี 0 2 0 0 4 0 1 3 0 2 2 มีอีกไหมเอ่ย คราวนี้ 0 หมดละ ถ้ายึดที่ b เป็น 0 มันหมดแล้ว คราวนี้มาเปลี่ยนถ้า b เป็น 1 ล่ะ การที่ 1 แล้ว c ได้อะไรเพิ่มได้ ก็ 1 1 2 ได้ไหมครับ1บวก1บวก2หลายๆคนมักจะลืมกรณีนี้เพราะคิดว่าเราไปคิดเลข 1 ตัวนี้ไปแล้ว ถ้าหากบอกว่าเป็น 1 1 2 ในอันนี้มันก็เลยกลายเป็น3 fac แต่มีเลข 1 ซ้ำกัน 2 ตัว ก็เลยหารออกด้วย2 fac ซึ่งก็ได้ 3 ถามว่ามีกรณีอื่นอีกไหมครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนจากตัวนี้ไป ถ้าบอกว่าเป็น 1 2 ตัวนี้ก็ต้อง 1 เท่านั้น ก็ซ้ำกับกันเดิม ถ้า 1 3 0 ก็เดี๋ยวจะไปซ้ำกับตัวนี้ถูกไหมครับ ดังนั้นตอนนี้ถ้า b เป็น 1 คงจะหมดแล้ว ถัดมาถ้าไล่ b เป็น 2 ล่ะ มันก็จะวนกลับมาที่ 2 2 0 ป่ะครับ ใช่ไหม เราไปไล่ 2 1 ไม่ได้ มันก็ซ้ำอีก พวกนี้ก็เลยจะซ้ำหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในเคสที่ a เป็น 0 เราได้ทั้งหมดมากี่วิธีครับ เราได้มาทั้งหมด3บวก6บวก3บวก3ก็คือ3 3 ตัวเนี้ยมันได้ 9 บวกอีก 6 มันก็เลยได้ 15 วิธี ทีนี้ถัดมาถ้าพี่แบงค์ไล่ต่อว่าแบ่งเป็นกรณีถัดมานะครับ ถ้าหากว่าให้ a เป็น 1 ตัวนี้มันคือ2คูณ1บวก b บวก c บวก d เท่ากับ 4 แปลว่า b บวก c บวก d เนี่ยเมื่อกี้2คูณ1ได้ 2 ย้ายไปลบมันเลยเหลือ 2 ให้ b บวก c บวก d แล้วได้ 2 แปลว่าถ้า b พี่แบงค์เริ่มต้นจาก b เป็น 0 c กับ d ต้องเป็นเลขอะไรได้บ้างครับ ก็ให้ c เป็น 0 ตัวนี้เป็น 2 เลย การเรียงลำดับของตัวนี้ก็คือกลายเป็น3 fac หารด้วยมี 0 2 ตัว ก็2 fac ได้ 3 ถัดมาคือ 0 1 1 ป่ะครับ 0 1 1 ก็คือ3 fac ส่วนด้วย2 fac ก็เลยได้ 3 อีกเช่นกัน ถามว่าคราวนี้ถ้าเปลี่ยน b เป็นเลข 1 เดี๋ยวมันก็จะต้องบอกว่า 2 ตัวหลังต้องบวกกันให้ได้อีก 1 มันก็วนไปวนมาอยู่ที่ 0 1 ซึ่งจะเข้าเคสเดียวกันกับอันนี้แล้วใช่ไหมครับ เราเลยบอกว่าเราไม่นับละ แล้วถ้าเปลี่ยน b เป็น 2 เดี๋ยวมันก็จะวนซ้ำกับอันนี้ป่ะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เพียงไม่นับแล้วนะครับมันครบหมดแล้วก็เลยได้อีก6วิธี ทีนี้สุดท้ายละถ้าหากว่า a เป็น2 2คูณ2บวก b บวก c บวก d ต้องมีค่าเท่ากับ4 2คูณ2ตัวนี้มันได้4ย้ายไปเลยบอกว่า b บวก c บวก d ได้0ดังนั้นมีเคสเดียวเลยไหมครับก็คือ b บวก c บวก d ได้0เนี่ยต้อง0ทั้งหมด ก็เลยได้อีก1กรณี ทีนี้ พี่แบงค์บอกว่าต้องไปไล่กรณีอื่นอีกไหมถ้า a เป็น3 a เป็น4ปรากฏว่าถ้าเกินจากนี้ไปแล้ว เราย้ายข้างไปเนี่ยจะกลายเป็น b บวก c บวก d เนี่ย มันกลายเป็นตัวติดลบแล้วปะครับ ซึ่งเราบอกว่า b บวก c บวก d เนี่ยมันเป็นตัวติดลบเป็นไปไม่ได้ เพราะเซตของเรา a b c d มันเริ่มต้นจาก0เป็นต้นไป ไม่มีทางบวกกันหรอกครับเราได้ตัวติดลบ ดังนั้นสรุปตอนนี้พี่แบงค์ได้กรณีทั้งหมดมาก็คือได้1ได้6แล้วก็ได้15ดังนั้นคำตอบของพี่แบงค์ที่ได้มาทั้งหมดนะครับจะสร้าง a b c ได้ทั้งหมด15บวก6บวก1หรือก็คือ22วิธี ดังนั้นนั่นหมายความว่าฟังก์ชันตัวนี้ก็ต้องเกิด22ฟังก์ชันด้วยนะครับเพราะ a b c d สามารถสลับที่ไปมาแล้วหรือเกิดจากตัวเลขต่างๆได้ทั้งหมด22กรณี จึงเกิด22ฟังก์ชัน ข้อนี้ค่อนข้างไล่ยากนะครับเพียงแต่ว่าถ้าใครไม่คิดเป็นแบบแผนแบบที่เพียงเขียนแบบนี้ เราอาจจะต้องไล่มือเป็นแผนภาพต้นไม้ไปเรื่อยๆเช่นบอกว่าถ้า a เป็น0แล้ว b เป็น0 c ได้อะไรบ้างตรงนี้0 1 2 3 4อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ค่อนข้างจะลำบากเลยทีเดียว นะครับเพราะเฉพาะแค่เคสที่ a เป็น0เนี่ยเราต้องเขียนแผนภาพต้นไม้ออกมาได้ทั้งหมด15กิ่งนะครับ15วิธี ก็พยายามลองเรียบเรียงดูทำความเข้าใจกับวิธีนี้ดูนะครับ โอเคครับตอบ22นะครับ